ดิฉันกระภาวรินไร่ตรูปใยอดีตรัลขาธุการคป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันมาก่อนวมอายุ42ปีเราก็รักษากับแพทย์แขแตปัจจุบันมาตะรอเงั้นหมดความหวังเพ้าะว่ารับทางยามานี่23 0 0ปีแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ซุดลงซุดลงซุดลงเรื่อยค่ะมาครั้งสุดท้ายที่ยัตกใจมากคือเั้นบวมท้องนี่โตค่ะ แล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ทีแรกมันผอมก่อนค่ะผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะพอพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะบวมค่ะบวมท้องแล้วก็บวมขาบวมอะไรหมดเลยก็ใส่อะไรก็ไม่ได้ทีนี้ทีแรกใส่หลุดใส่หลุดตอนนี้มันไม่หลุดแล้วแต่ว่ามันใส่อะไรไม่ได้ค่ะแล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทานก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียวลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตา ที่เดมองคนนะคะก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะหมดละค่ะหมดอายุแล้วว่างั้นเพราะอายุดิฉันตอนนี้ก็ปลาเข้าไป78ย่างเข้า7 9มา3เดือนแล้วค่ะดิฉันนี่เป็นโรคเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้นแกกระบอกว่ายางงั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดูดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสําหรับดีฉันแล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่าอมืมันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากฉันบอกออีกแล้วมาหลอกอีกแล้วให้กินยานุ่นยานี่คิดว่าไม่ทานดีกว่าก็เลยปฏิเสธไปค่ะว่าอืไม่ทานแกก็ตื้ออยู่กันตั้งนานว่าแม่ต้องทานตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเอามาตั้งให้ที่ฉันดู ทั้งหมดนี่สี่ห้าตัวถามว่าต้องทานทั้งหมดไหมจะบอกให้ทานหมดเลยฉันก็เลยว่าไม่เอาวันแรกปฏิเสธไปก็ยังไม่เอาค่ะลุงขึ้นมาอีกค่ะมาหาดิฉันสามวันติดๆจนทั้งเกิดความแบบลำคาญคือเราไม่อยากพูดะคือเราอยากนอนมากกว่าแกก็มานวดให้ดีให้ให้มันก็จับตรงไหนมันก็บังคัาอะไรบุ๋มหมดะหันมันบวมฉุอ่นะค่กแกก็บงังคับพยายานทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะว่างนะั้นลองก็ลองนะเราก็ลองจะหมดฤทธิ์หมดเดชแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมากินแล้วนอกจากรอความตายเท่านั้นเองก็ลองดูขั้งสุดท้ายหมายว่าเหมือนว่ารอปฏิหารอย่างที่ว่านะคะเพรายันทานไปได้สักสี่ห้าวันแรกนะคะมันหนักขึ้นมากเลยะคะ่ะอยากที่เวียนหัวเนี่ยเวียนหนักขึ้นนะคะ อยากที่ขาแขนเนี่ยเรายัางพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายอ่ะหนักไปหมดจนสามีบอกว่ายามันแรงมั้งพักก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรากินยาหลายตัวนักมันจะสู้ไม่ไหวเดี๋ยวตับไตไส้พุงพังหมดฉันบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองก็ลองทานมาอีกค่ะต่อมาอีกประมาณแั่สี่ห้าวันหลังจากที่มันหนักลงนนะคะมันเริ่มดีขึ้นค่ะ มันเริ่มเบาขึ้นลุกขึ้นนั่งได้ไปห้องน้ําได้แต่ก่อนนี้ไปไม่ได้เหมือนกันต้องแบบว่ามีคนพยุงไปไม่มีแรงที่จะเดินพอทานยาไปได้ประมาณ1เดือนครบกําหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็คปรากฏว,ว่าความดันนช่ันหายไปครั้งแรกนะคะเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่ร้อยกว่า14-50อะไรเราเนี่ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกยังก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดเอาชดที่สองต่อปรากฏว่าเบาหวานความดันน้อยฉันดีขึ้นแล้วก็ไอบวมท้องบวมเท้าวบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้นะคะเช้าก็ไม่ใช่ตื่นสายนะคะตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ซึ่งที่จะไปเปิดร้านขายของก็ไปได้ตามปกติ